ตาที่ตกเนี่ยเราสามารถที่จะนวดหน้ายกขึ้นได้ธัญก็จะเลือกใช้ตัว Eye Gel ต้องนวดกลิ้งคลึงบริเวณเบ้าโครงกระดูกตา หลังจากนั้นเสร็จนะคะ เราก็จะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนวดคลึงอีกต่อหนึ่งเป็นการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตา คนที่รู้สึกว่าสายตาฝ้าฟาง นวดท่านี้จะทำให้การมองเห็นของตาเนี่ยดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการรีด เวลารีดดึงให้สุด นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ บางคนเนี่ยจิกลงไปในลูกในตาเลย อันนี้ค่อนข้างอันตราย รีดไปให้สุดขมับและไปที่ไรผม การดีดนิ้วขึ้นดึงขึ้นแบบนี้ ไล่มาถึงขมับเลย ตรงไรผมบริเวณตรงช่วงนี้ เน้นให้มันสูงขึ้นค่ะ นวดคลึงบริเวณที่หน้าผากด้วย แล้วก็ดึงตึงขึ้นมาดันไปที่สุดไรผมเลย ท่านี้นะคะจะช่วยให้หนังตาที่ตกเนี่ยยกขึ้น แต่ถ้าเราอยากจะให้ขึ้นอีก ให้มันอยู่ได้ยาวนานนะคะ การนวดหนังศีรษะช่วยได้มากๆเลยนะคะ ถ้านวดแบบนี้นะคะ คนที่หนังตาตกเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกวันด้วย อยากเรียนรู้เทคนิคดีๆ ในการนวดยกกระชับปรับรูปหน้า อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเรียน ก็สามารถเรียนกันผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะคะ มาเจอกันนะคะ ที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพเป็นไงคะ
เพลินค่ะฟินเลยค่ะ